สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้จะมาเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าจดจำแล้วผมมองว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆที่อยากจะให้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังหรือเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ ได้เข้าใจโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่จะไม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับผมนั่นก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ย การทำงานเกษตรเนี่ย ก็จะไม่มีเครื่องจักรไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในเหมือนในสมัยนี้การหยอดการ เก็บเกี่ยวผลผลิตต่างๆเนี่ย ก็จะต้องใช้แรงงานคนอย่างเดียว นะครับและคนที่ทำเกษตรสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่มีเงินหรอกที่จะไปจ้างเพื่อจะมาช่วยเก็บเกี่ยวหรือมาช่วยทำเกษตรเนี่ย เขาก็จะใช้วิธีการเขาเรียกว่าลงแขก คำว่าลงแขกนี่ไม่ใช่ภาษาที่มัน ภาษาที่เป็นอาชญากรเรื่องลงแขกนะแต่เป็นภาษาในการที่ว่าไปเอาแรงกัน เรียกว่าการเอาแรงอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับผมการเอาแรงก็คือว่า สมมุติเราจะเกี่ยวข้าว หรือจะหักข้าวโพดนะครับผม เราไม่มีคนงานอยู่แล้วนะครับผมเราก็จะไปเอาแรงเพื่อนบ้านก่อนนะครับ เพื่อนบ้านก็หักข้าวโพดเราก็ไปช่วยเขา เราไปช่วยเขา2 วัน 3 วันเขาเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว เราก็ไปช่วยเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งอาจจะ2 วัน 3 วัน นะครับ พอวนมาถึงรอบของเราเนี่ย เราจะหักข้าวโพดหรือเราจะเกี่ยวข้าวบ้างเนี่ย เพื่อนบ้านที่เราไปช่วยเอาไว้เขาก็จะมาช่วยเรานะครับเป็นการใช้แรงนั่นคือวิธีการที่คนสมัยก่อนใช้กันในการทำงานนะครับผมคือไม่มีการจ้างกันแต่เรียกว่าการเอาแรง ไปเอาแรงแล้วเขาก็มาใช้งานเรานั่นคือ เกษตรสมัยก่อนเนี่ยมันจึงไม่มีการจ้างเขาจะไม่จ้างกันแม้แต่การปลูกบ้าน การปลูกบ้านในสมัยก่อนที่ผมเป็นเด็กเนี่ยถ้าใครมีครอบครัวใหม่หนุ่มสาวมีครอบครัวใหม่ครอบครัวหนึ่งพอแยกครอบครัวจะปลูกบ้านใหม่หรือบ้านหลังเก่าที่เราอยู่เนี่ยมันเก่าแล้วมันโทรมแล้วจะปลูกบ้านใหม่เนี่ย การจะปลูกบ้านใหม่เนี่ยก็ไม่มีการจ้างงาน ไม่มีนายช่างไม่มีวิศวกรไม่มีใครทั้งสิ้น ที่จะมาเป็นคนมาทำการปลูกบ้านให้ชาวบ้านก็จะร่วมมือกันปลูกเองคนในหมู่บ้านนี่แหละ ก็จะระดมคนพอเขารู้แล้วว่าบ้านนี้จะปลูกบ้านวันนั้นวันนี้ เขาก็จะมาช่วยกันใครมีค้อนมีตะปู มีเลื่อย มีเครื่องมืออะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นค้อนเป็นเลื่อยเนี่ยที่เอามากัน แล้วก็มาช่วยกันปลูกบ้านตั้งแต่ขุดหลุมขึ้นเสา มุงหลังคาตีฝา การปลูกบ้านสมัยก่อนเนี่ยมันก็ปลูกง่ายๆไม่ได้ปลูกยากไม้ก็หาไม้ในพื้นที่ในไร่ในนาเรานี่แหละไม่ได้ไปซื้อไม้เลื่อยเอง เลื่อยเป็นแผ่นฝาแผ่นกระดาน เลื่อยเองเสาก็บางทีก็ใช้ไม้เป็นต้นๆเลยบางทีก็ไม่ต้องปอกเปลือกหรอกขึ้นเสาเป็นต้นๆเลย ไม่ได้ซื้อนะครับผมเพราะฉะนั้น ไม้ที่เอามาทำก็ไม่ต้องซื้อก็คือหาไม้ในละแวกนั้นนี่แหละในละแวกที่เราอยู่นี่แหละในพื้นที่ของเราในไร่ของเราซึ่งสมัยก่อนเนี่ยต้นไม้ใหญ่ๆมันยังมีอยู่เยอะเพราะฉะนั้นเวลามาปลูกบ้านเนี่ยมันก็ยังมีวัตถุดิบในการปลูกบ้าน การจ้างงานก็ไม่ต้องเพราะทุกคนก็จะมาช่วยกันจนปลูกบ้านเสร็จ นะครับค่าแรงไม่ต้องเสียอย่างมากเจ้าของบ้านที่คนที่ปลูกก็จะเลี้ยงข้าว นะครับผมอาจจะเลี้ยงข้าวเลี้ยงเหล้า นะครับทุกวันเป็นอย่างนี้ทุกวัน กลางวันเย็นเนี่ยต้องมีกับข้าวให้กับคนที่มาช่วยกันปลูกนั่นคือสมัยก่อนการปลูกบ้านการทำเกษตรเนี่ย แทบจะไม่ต้องจ้างนะครับผมต่างกับยุคนี้นะครับผมพอยุคนี้เนี่ยสังคมมันค่อนข้างที่จะ ตัวใครตัวมันมากขึ้น <coughs> เวลา เครื่องมือเครื่องจักรเนี่ยมันเข้ามาในวิถีชีวิตเรามากขึ้นเพราะฉะนั้น ก็จะไม่มี การเอาแรงกัน การเอาแรงกันสมัยนี้มันก็ค่อนข้างจะน้อยลงอาจจะมีบ้างในบางครั้งในบางพื้นที่แต่สมัยนี้แทบจะไม่มีเลยเพราะทุกคนใช้เครื่องจักรหมด เครื่องจักรไม่พออะไรที่มันต้องใช้คนหรือเครื่องจักรทำไม่ได้ก็จะใช้การจ้าง นั่นคือ เกษตรในยุคนี้เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันก็จะเยอะนะครับผมค่าใช้จ่ายมันจะเยอะมากในเรื่องการใช้เครื่องจักรซื้อเครื่องจักร น้ำมันมาเติมเครื่องจักรเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะแล้วสมัยก่อนเนี่ย ทำเกษตรกันแค่ปีละครั้งคือ ฤดูหนึ่งทำแค่ครั้งเดียวปีหนึ่งไม่ว่าจะเป็นปลูกข้าวปลูกข้าวโพดอย่างครับสมัยบ้านผมเนี่ยปลูกข้าวโพดเนี่ย ทำแค่ปีเดียวในช่วงหน้าฝนนะครับผมเดือนมิถุนาเนี่ยเดือนกรกฎาเดือนพฤศจิกาตุลาพฤศจิกาเนี่ยมันก็จะว่างงานแหละพอว่างงานนะครับผม ถ้าคนบ้านนอกเนี่ยถ้าไม่มีงานทำในบ้านนอกเนี่ยถ้าจะอยู่จะกินไปเนี่ยใช้เงินที่มันได้จากการขายผลผลิตไปเนี่ยมันก็จะไม่พอหรือมันก็จะหมด เขาจะเข้ากรุงเทพ ไปหางานทำนะครับผมงานที่เขาไปทำกันเนี่ย แถวบ้านผมเนี่ยก็จะเป็นงานก่อสร้างนะครับผมเป็นคนงานก่อสร้างเอาแรงงานไปใช้งานก่อสร้างใครฝีมือดีเป็นระดับช่างเนี่ย ก็จะได้ค่าแรงมากหน่อยสมัยก่อนเนี่ยเกษตรนะครับผมค่าแรงในการทำเกษตรเนี่ยค่าแรงก็อยู่ประมาณ30 บาท50 30 บาท50 บาท ถ้าเข้ากรุงเทพเนี่ยไปเป็นช่างก่อสร้างอาจจะเป็นคนงาน หรืออาจจะเป็นนายช่างเนี่ย ก็อาจจะค่าแรงผมไม่แน่ใจว่ามาถึง100 บาทแต่คงระดับ100 150 บาทนี่แหละแล้วแต่ฝีมือนะครับ มันก็จะเป็นวิถีปกติ ที่พอหมด เก็บเกี่ยวเกษตรเสร็จ หมดหน้าเก็บเกี่ยวเสร็จเข้ากรุงเทพไปทำงานก่อสร้าง มันจะเป็นเรื่องวิถีปกติมันไม่ใช่เป็น เรื่องราวที่เขาจะมามองว่า มันเป็นวิถีที่ยากลำบากแต่มันเป็นวิถีเป็นเรื่องราวที่เขาทำกันปกติพอจะถึง หน้า ปลูกใหม่นะครับผมฤดูกาลใหม่ในการเพาะปลูกเขาก็จะกลับมาบ้านมาทำเกษตรเหมือนเดิมนะครับผมเราจะได้ยินเรื่องราวแบบนี้นะครับผมคนอีสานก็จะทำอย่างนี้นะครับผมคนอีสานพอหมดหน้าเกี่ยวข้าวก็เข้ามาในเมืองเป็นลูกจ้างเป็นคนงานก่อสร้างมาขับแท็กซี่เราจะเห็นเรื่องราวเหล่านี้ในสมัยก่อนนะมันจะผ่านเรื่องราวในบทละครในบทภาพยนตร์เราเคยดูหนังว่า ส่วนใหญ่แล้วคนบ้านนอกเข้ามาหางานทำในกรุงเทพนะมาขับแท็กซี่มาเป็นคนงานมาเป็นลูกจ้างในร้านอาหารเนี่ยเยอะมาก เรื่องราวบทภาพยนตร์สมัยก่อนเนี่ยก็จะมีเรื่องอย่างนี้เป็นประจำนะครับผมใครดูหนังสมัยก่อนสมัยสรพงษ์สมัยสมบัติเนี่ย สมัยกรุงศรีวิไลเนี่ย เรื่องราวเนื้อหาในบทภาพยนตร์หรือในบทละครเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นภาพที่แสดงวิถีของคนในชนบทคนในการทำเกษตร นะครับผมไอ้ละครตบจูบคนรวย อะไรพวกเนี้ยมันเพิ่งจะมีตอนที่ผมโตเป็นหนุ่มแล้วโตอายุมากขึ้นแล้วอายุ 20-30 แล้วแต่สมัยก่อนเนี่ยเนื้อเรื่องในภาพยนตร์มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นั่นคือวิถี ที่ผมอยู่มาเป็นประจำโดยเฉพาะไอ้วัฒนธรรมการลงแขกการเอาแรงการใช้แรงเนี่ยมันเป็น เรื่องราวดีที่ดีมาก เมื่อก่อนเนี่ยผมยังจำได้บ้านที่ปลูกอยู่ที่พ่อผมอยู่ตอนนี้นะครับ ปลูกโดยที่ไม่ได้จ้างเลยนะครับผมอาศัยคนในหมู่บ้านนี่แหละเพื่อนบ้านนี่แหละมาช่วยกันปลูกนะครับตอนเย็นมาก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงเหล้าปลูกบ้านเสร็จ ถ้าเราเลี้ยงหมูไว้เนี่ยเขาก็จะลงหมูตัวหนึ่งเลยฉลองในการทำบุญปลูกขึ้นบ้านใหม่แล้วก็เลี้ยงคนงานที่มาช่วยเพื่อนบ้านที่มาช่วยกันปลูกบ้านด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวสมัยก่อนสมัยก่อนในการล้มวัวตัวหนึ่งการฆ่าวัวตัวหนึ่งการฆ่าหมูตัวหนึ่งหรือการเชือดไก่มาเนี่ยมันเป็นวิถีปกติ ที่คนบ้านนอกเนี่ยเวลาจะกินเนื้อสัตว์เนี่ยทำเองนะครับผมทำเองเชือดเอง ทำเองไม่ต้องไปโรงงานฆ่าสัตว์ไม่ต้องไปซื้อหมูในตลาด ก็จะทำลักษณะอย่างเงี้ย เป็ดไก่ หมูวัวควายเนี่ยเลี้ยงกันไว้เองหนึ่งเป็นอาหาร เอาไว้ช่วยเอาไว้ช่วยแรง ในการทำเกษตรอย่างวัวในสมัยก่อนวัวหรือควายสมัยก่อนเนี่ย มันจะมีหน้าที่ช่วยคอยไถไร่ไถนา ช่วยบรรทุก ข้าวโพดช่วยบรรทุกข้าวออกจากแปลงเกษตรในสมัยก่อนเพราะว่าถนนสมัยก่อนเนี่ยในรุ่นผมเนี่ยผมทันใช้เกวียนนะครับผม เกวียนที่เราเห็นเป็นล้อเหล็กนั่นแหละสมัยก่อนเนี่ย ผมทันรุ่นนั้นนะครับผม หักข้าวโพดเสร็จแล้วเนี่ยเอาข้าวโพดใส่เกวียน นะครับ ได้ไม่เยอะหรอกก็ ไอ้เกวียนที่บรรทุกเนี่ยมันก็ได้ไม่กี่กระสอบกระสอบป่านสมัยก่อนน่ะ ได้ไม่กี่กระสอบหรอกแล้วก็ใช้วัวลากใช้วัว2ตัวเทียมเกวียนลากเข้ามา ผมยังจำภาพอย่างนั้นได้อยู่ก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับผมสมัยนี้การใช้วัวควายในการบรรทุก ในการทำนาเนี่ยมันน้อยลงละหรือแทบจะไม่มีเลยแหละการเลี้ยงวัวสมัยนี้ก็เลี้ยงไว้เพื่อเอามาเชือดเป็นอาหารควายก็เหมือนกันควายตอนนี้อาจจะล่อยหลอลงอาจจะเลี้ยงควายสวยงามเอาไว้ การฆ่าเนี่ยมันก็น้อยลงนะครับ ก็เป็นเรื่องราวในสมัยเด็กๆซึ่งมันเป็นเรื่องดีงามนะครับผมเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้คอมเมนต์มาได้นะครับผมว่าชอบเรื่องราวแบบนี้ผมก็จะเอาเรื่องราวในสมัยเด็กๆเนี่ยที่บางท่านอาจจะอยู่ในเมืองไม่เคยรู้เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังหรือคนรุ่นใหม่ที่ดูคลิปผมอาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้ถ้าอยากฟัง ช่วยคอมเมนต์บอกว่าหน่อยนะครับผมว่าอยากฟังเรื่องราวแบบนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังบ่อยๆ สวัสดีครับ